ก็ครบรอบสี่ปีค่ะ เวลาผ่านไปเร็ว <laughs> ใช่ค่ะ
อืม
ก็ดีค่ะ เป็น เป็นโมเมนต์ที่ดี แล้วก็เป็นวันที่แบบ คือเป็นอีกวันหนึ่งที่เราก็ใช้ชีวิตปกติก็กินข้าว แล้วก็ได้แบบเจอสิ่งสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประทับใจ มันเร็วมากเลยค่ะพี่ แบบเรายังรู้สึกว่า เอ๊ะ มันสี่แล้วเหรออะไรเงี้ย ใช่ พี่ๆก็อยู่ตั้งแต่วันแรกเลยเงี้ย ใช่ ยังมาแบบจับโป๊ะกันอยู่เลย
จับโป๊ะ ไปก่อนไปก่อนจับโป๊ะ
ใช่ค่ะพี่เออก็มีความสุขค่ะ เป็นสี่ปีที่แบบ
แต่
มีความสุข แล้วก็แบบคนรอบข้างก็แบบแฮปปี้กับพวกเรา เราก็แฮปปี้มากค่ะ
มีของขวัญไหม
มีมีมีค่ะ มี มี
พี่เต๋อพี่เต๋อเขาให้อะไรปีนี้
ไม่กล้าบอกอะ แต่เป็นเหมือนเป็นของที่ใหม่ฝากเขาซื้อ
อ๋อ
เป็นของที่ใหม่อยากได้มากๆฝากเขาซื้อ แต่เขาก็เหมือนแบบจ่ายให้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นประมาณนั้น เพราะว่าใช่ค่ะ เพราะว่าพี่แบบพี่เขาก็จะแบบเหมือน เราก็ไม่บอกว่าเราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบแอบเหมือนแบบว่าอ๋ออันนี้เราสั่งใช่ไหมก็เอาอันนี้เลยจ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สี่ปีแล้วพี่เต๋อเขาน่ารักสม่ำเสมอ
น่ารักขึ้นเรื่อย
เริ่มหวานกันแล้วเนี่ยเริ่มหวานเรื่อยๆเออ
แล้วเรารักขึ้นเรื่อยๆไหม
ๆค่ะ
แล้วเรารักขึ้น
เรารักเขาขึ้นเรื่อยๆไหม
ได้ค่ะ
สายตามัน สายตามันโกหกกันไม่ได้
ใช่ค่ะ มีแมสนะไม่เห็นว่าตอบอะไร
แต่สายตาเราบอกแล้วมันโกหกไม่ได้
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็ดีค่ะ มีความสุขค่ะ
สี่ปีแล้วอนาคตยังไง
ไม่ไม่มีไม่มีอะไรพี่เต๋อบ้างไหม
นุวันครบรอบเหรอคะ
รอบอ่ะ
มีค่ะใหม่ซื้อ เป็นของเล่นที่มันเกี่ยว
ดูได้ดูได้ของเล่นเนี่ย
มันเป็น มันเป็นของเล่น ของเล่นค่ะ ที่แบบพี่เขา เขายังไม่มี ใช่ค่ะ ใช่ เขา เขาชอบของเล่น แบบตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเขาเห็นแล้วเขาแบบเซอร์ไพรส์ไหมหรือเขารู้อยู่แล้ว
ของยังไม่มาค่ะ แต่หนูก็เลยเปิดรูปให้ดูว่าแบบหนูสั่งไว้ให้นะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ พี่เขาก็น่าจะชอบค่ะ ใช่
สี่ปีแล้วอนาคตราคาวางแผนยังไงบ้าง
รายวันเลยค่ะตอนนี้ รายวันเลยก็คือมีความสุขในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้มองแบบไกลขนาดนั้นใหม่ยังแบบ ยังทำงานยังชอบยังแบบอย่างนี้อยู่ก็แบบมีความสุขในแต่ละวันก็เป็นอะไรที่ดีมากแล้วค่ะ ชุดนั้นเป็นชุดที่เหมือนแบบอยากใส่มากเลยตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากสวยให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตั้งใจใช่ค่ะ โอโอเคใช่ไหมคะ
โอเคคนรู้สึกว่าหน้าท้องเราวาวมากซิกแพค
ว้าวหุ่นแบบว้าว
ชัดเวอร์
ขอบคุณมากค่ะ ก็ ก็ไม่ได้กินอะไรครึ่งวันเลยค่ะ เพื่อจะใส่ไปงาน กลัวอย่างเดียวว่าจะเป็นลม <laughs> ใช่ค่ะ
แค่ครึ่งวันเองเหรอคะ
<laughs>
มี
อะไรนะ
บ้างอยาก
มีมีคนสงสัยว่าใหม่รู้จักหมูกระทะหรือเปล่า
ครึ่งวัน รู้จักนะคะทุกคนใหม่ก็กินปกติเงี้ยแหละค่ะ แต่ว่า <laughs> แต่ว่าใหม่อาจจะไม่ได้กินในปริมาณที่เยอะมากอะไรอย่างนี
ไม่ได้กินมาก
ไม่ไม่กินหมูก้ระทะเขาไม่กินกระทะเหมือนเรา
ออกกำลังกายด้วยไหมครับ
ใหม่แล้ว
ออกกำลังกายด้วยใช่ไหม ออกกำลังกายฟิตหุ่นมัน
เออเรียกว่าออกกำลังกายไหมก็แบบไม่ได้เต็มที่ขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าใหม่เป็นคนแบบ active หมายถึงว่าเดิน
ไม่ดู
เดินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็ช่วยได้ค่ะเดินเดินเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินเห็ดได้
<laughs>
จริงๆเวลามีล่าสุดที่เรามีคนไปคอมเมนต์แล้วเราไปตอบว่าเรากินอะไรนะขนมหวานหรือว่าไง
รู้รู้จักหมูกระทะค่ะ อ๋อมีพี่โพลิพัท <laughs> บอกว่าแบบว่าเหมือนแบบฉันถือหมูเหมือนหมูปิ้งอยู่ แล้วก็แบบฉันวาง
ฉันว่า
ฉันเห็นรูปเธอแล้วฉันวางอะไรเงี้ย
เขาเห็นหุ่นดาวิกา
แล้วดาวิกาก็บอกเฮ้ยแต่เมื่อกี้ดาวิกาเพิ่งกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกกินกี่ไม้คะอะไรอย่างเงี้ย อะไรก็แบบตลกดีค่ะ คือแซวกันอะไรเงี้ยน่ารักเออใหม่ชอบดีแบบ
ไม่รู้สึกยังไงบ้างว่าถ้าคนเอาเราเป็น inspiration ในการที่แบบว่าดูแลตัวเองเรารู้สึก
ได้ค่ะก็ ก็ขอบคุณค่ะที่แบบชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ เป็นแบบไหนเลยอะใหม่รู้สึกว่าทุกคนเป็นในแบบตัวเองคือสวยอยู่แล้วไม่ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นเหมือนใครค่ะไม่ว่าจะเป็นไซส์อะไรใหม่แบบใหม่รู้สึกว่ามีเสน่ห์แล้วก็สวยทุกๆคนเลยค่ะใช่ค่ะ และที่จริงใหม่ก็เขมวนะคะ
อ่า
อยู่อยู่อย่างเงี้ยใหม่ก็ไม่ได้แบบว่าเป็นเหมือนในรูป ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีแบบมีมุมถูกไหมคะทุกคนเวลาเราลง
แต่
ถ่ายรูปแล้วก็มีมุมแล้วก็มีแอป
แต่ในรูปที่เราลงทุกรูปไม่มีไม่มีแอปช่วยใช่ไหมใหม่
แต่ถ้าคลิปวิดีโอก็ความจริง <laughs> ค่ะใช่ค่ะก็
นี่นี่
มีใช้แอปบ้าง
มีใช้แอปบ้างไหมตอนรูปที่รูปแต่รูปที่ลง
มีตกมีตกอะไรไหม
จะมีบ้างไหม
เออ
มีสิคะ
อ่า
มีสิคะ
นี่ขนาดนี้ยังจะมีอีกเหรอ
มีเออใช่ แล้วถ้าใหม่ใช้แล้วพวกพี่
โตเดี๋ยวนี้คือเราเราก็อยากจะสวยยังไงเราก็ทำได้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
แต่อ่ย่างบางคนก็รู้สึกว่าผอมเกินไปหรือเปล่า
จริงๆอันเนี้ยใหม่เห็นแล้วใหม่ก็รู้สึกว่า เออในมุมบางคนอะใหม่ก็เข้าใจ ว่าแบบเขารู้สึกว่าอย่างนี้อาจจะมากเกินไปหรือยังไงใหม่ก็เลยบอกว่าเอออย่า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 เอาใหม่เป็นแบบแบบอย่าง ถ้าสมมติคนที่ที่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใหม่ถึงบอกว่าทุกแบบอะสวยหมดเลยสำหรับใหม่ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบใหม่หรือว่าแบบ ไม่จำเป็นต้องเล็กไปกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างใหม่เองเหมือนกันใหม่ก็มีช่วงที่ผ่อนปรนกับตัวเองเหมือนกันช่วงไหนไม่ทำงานใหม่ก็ ใหม่ก็กินใหม่ก็ ใหม่ก็น้ำหนักขึ้นปกติแต่ว่าอะไรที่ใหม่ทำงานใหม่ก็ต้องรับผิดชอบงานของใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใหม่ก็เลยต้องต้องต้องดูแลตัวเองถ้าใหม่ไม่ได้ทำงานในวงการนะคะทุกคนใหม่พูดเลย
เอ้า
ทำไมเราจะ
ไม่ไม่ได้แต่มันไม่ได้เสพติดว่าเมกใหม่จะต้องผอมตลอดเวลาใช่ไหม
แน่นอน
คือที่จริงสำหรับใหม่ใหม่รู้สึกว่าเอาที่ เรา ออกกล้องแล้วแล้วคนเห็นเราเราสุแล้วเราเราดูว่ามันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าในจอโทรทัศน์ก็จะแบบ
ขยาย
ใช่ค่ะทีวีไม่เคยหยุดขยายสักที ใช่ค่ะ
จอมันกว้าง จริงๆถามแล้วในวันวันหนึ่งใหม่กิจกรรมการกินของเรามันเป็นยังไงบ้าง
จริง เอ่อใหม่ลองมาหลายวิธีมากเลยนะคะ ดูแลตัวเองอะสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ความ balance ค่ะ แล้วก็ต้องเอาสุขภาพเป็นหลัก เพราะใหม่เคยสุขภาพไม่ดีมาแล้วด้วยค่ะ แล้วตอนนี้ใหม่แบบใหม่รู้จักว่าเออเราจะดูแลตัวเองยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืมคุณเต๋อว่าไงบ้าง
ทานอาหารสามมื้อไหมคะ
ต้องสั่ง
นักโภชนาการก็มา
แล้วแต่วันค่ะ
แล้วแต่วัน
ถ้าบางวันมันถึงเวลาที่เราใกล้นอนแล้วใหม่ก็จะไม่คือใหม่จะไม่ทานใกล้เวลานอน
พี่เต๋อเขาทักบ้างไหมใหม่กับรูปร่างของเราที่แบบดู
ออกไปไหม
ผอมไปไหมอะไรเงี้ย
ไม่นะคะใหม่ก็ ก็ไม่นะ ไม่ไม่ค่ะ เพราะอยู่อยู่ด้วยกันแบบว่ากินข้าวอะไรก็ปกติเขาก็ไม่เคยเพราะเขาเห็นใหม่กินเยอะด้วยแหละเขาก็เลยแบบ ไม่ค่อยมองว่าใหม่ผอม
อ่า
ใหม่รู้สึกนะ
แสดงว่าเขาชอบดาวีที่เป็นแบบนี้แหละ
หรือหรือแบบ เขาต้องชอบทุกแบบ <laughs>
เออ